วันนั้นเธอจะล้มลง แม้ว่าวันนั้นเธอจะอ่อนแรง ฉันจะคอยพยุงเธอไว้ ถึงแม้ว่าชีวิตเธอไม่เหลือใคร แม้ว่าความฝันเธอยังห่างไกล ได้โปรดรู้เอาไว้ ก้าวร่วมใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสดนะคะ9 ร่วมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ 10 โมงปุ๊บเรามาร่วมใจกันปั๊บวันนี้มีหลายเรื่อง
ค่ะ
เออ
ครับ
มีเรื่องช่วยเหลือกัน
ใช่
มีเรื่องลึกลับซับซ้อน มีเรื่องหรูหราอลังการ
โอ้โห
ครับแต่ขอพาย้อนอดีตก่อนได้ไหมฮะ
แม่
เอาเลยนะคะเวลาอยู่กับโค้ชนะ
ใช่ ถามนิดนึง จำความเก่าๆเรื่องอดีตได้นานกันแค่ไหนฮะ
โอ้บางทีเมื่อวานก็ลืมแล้ว
เมื่อเช้าทานข้าวกับอะไรจำ
ยังลืมไปแล้วเหรอ
อ๋อลืมแล้ว <laughs> สั้นมากแล้ว
มากสุดก็คงเป็นวัยเด็กอะไรเงี้ยค่ะ
มีข่าวออกมาว่ามีคนที่จำเรื่องของชาติที่แล้วได้นะฮ
โอ
ระลึกชาติเหร้อ
ะ ระลึกชาตินั่นแหละครับ
อืม
แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นที่เราอ่านแล้วเอ๊ะน่าสนใจลองมาพูดคุยกันร่วมใจกันสิคือมีอยู่ที่ หมู่บ้านตะคร้อนะครับตำบลตะคร้ออำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ ที่นี่ครับมีข่าวว่ามีคนที่จำเรื่องอดีตชาติบางทีไม่ใช่เพิ่งผ่านไปไม่กี่ปีนะเป็นพันปีที่แล้วยังจำได้
โอ้
แล้วไม่ได้มีแค่คนเดียวเป็น50คน
โอ้โหเยอะมากเลย
ในหมู่บ้านเนี่ย
ก็จำเรื่องในหมู่บ้านนี่แหละฮะวนไปเวียนมาก็เป็นเรื่องที่แปลกดีแล้วก็บางท่านอ่านแล้วฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยเชื่อบางท่านก็เชื่อแล้วแต่ว่าท่านจะเป็นอย่างไรนะครับแต่น้องคนนี้ครับน้องยานินเขาบอกว่าแต่ก่อนเขาเป็นยายเพียร
เหรอ โอ้โห อืม
แล้วก็บอกเรื่องราว สิ่งที่เกี่ยวข้องกับยายเพียรได้ถูกต้อง
อืม
ครอบครัวยายเพียรบางคนก็เรียกน้องคนนี้ว่ายายก็มีแม่ก็มีนะฮะ
อืม
ครับยายเพียรเนี่ยก็อยู่ในหมู่บ้านนี้เช่นเดียวกันนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่วนเวียนกันอยู่ในบ้านตะคร้อตรงนี้น่าสนใจนะครับเรารวมทั้งเราเชิญผู้ที่ทำการเขาบอกว่าไล่ล่าหาบุคคลที่ระลึกชาติ
อ๋อ ค่ะ
โอ
คือศึก้ษาด้านนี้สนใจด้านนี้นะครับเราเขียนเป็นหนังสือออกมา
อืม
ให้ได้ชมมาให้ได้อ่านกันวันนี้เราเชิญมาร่วมพูดคุยกันด้วยแล้วก็มีหนังสือออกมาที่เกี่ยวข้องกับบ้านตะคร้อแห่งนี้ด้วยนะฮะก็จะได้แจกกันถ้าคุณผู้ชม
ค่ะใช่ค่ะ
ชมแล้วเดี๋ยวร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับบอกมาได้เลยว่าคิดอย่างไรเชื่อไม่เชื่อเพราะอะไรหรือว่าเคยประสบเหตุได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาบ้างไหม
ค่ะ
4221899 นะครับบอกกันมาได้เลยครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ใช่
ก้าวร่วมใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน
ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
จากคำถามที่ว่าคนเราตายแล้วไปไหน หรือชาติหน้ามีจริงหรือไม่ ยังคงเป็นคำถามอมตะที่ค้างคาใจหลายคนมาจวบจนทุกวันนี้ เพราะยังไม่มีใครสามารถหาข้อสรุป หรือหาเหตุผลมาอ้างอิงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ หลังจากกระแสข่าวลือว่าคนในหมู่บ้านตะคร้ออำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ สามารถระลึกอดีตชาติของตนเองได้เกือบ50ราย ซึ่งเรื่องนี้ได้สร้างความตกตะลึงให้กับผู้ที่ทราบข่าวเป็นอย่างมาก ทีมงาน9 ร่วมใจคนไทยไม่ทิ้งกันจึงเดินทางลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านดังกล่าวเพื่อหาข้อพิสูจน์ในเรื่องนี้ เมื่อถึงหมู่บ้านตะคร้อทีมงานได้เข้าไปพูดคุยกับครอบครัวของผู้ที่กล่าวอ้าง ว่าลูกสาวของพวกเขาสามารถจำอดีตชาติของตนเองได้ ซึ่งเธอบอกกับคนในหมู่บ้านว่าในชาติที่แล้วเธอคือยายเพียรแย้มประดิษฐ์ ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อปี 2535 และในชาตินี้เธอกลับมาเกิดเป็นเด็กหญิงยานินสิริมงคลซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
แม่ตู้เขาไปเล่าให้ฟังว่าหมูหวานนี่พูดว่าเป็นยายเพียรมาเกิด แล้วอยู่บางทีกลางคืนเขาก็จะพูดว่า อยู่ข้างบนน่ะ เทืองไม่มีเสื้อใส่ อยากจะได้เสื้อไปให้เทืองเทืองคือผัวยายเพียรเขาคิดว่าเขาเป็นยายเพียรอยากจะซื้อเสื้อไปให้ผัวเขา
ถูกชะตาก็เอามาเล่นธรรมดาอย่างนี้ที่แรกก็พอโตเข้านะเข้าเอามานอนอยู่ด้วยก็ วันหนึ่งมันบอกกับแม่ที่ว่าเคยเลี้ยงไว้ กูเป็นยี่เพี้ยนนะมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูเลยอย่างนั้นก็บอกว่าตายตรงนี้เนี่ยต้องคนเตือเรื่องนั่งอ่ะ ตายตรงนั้นมันก็บอกถูกแล้วก็ทำท่าให้ดูว่าตายยังไงก็ทำท่าให้ดูก็ไม่รู้แล้วก็เห็นเขาพูดก็เชื่อแล้วก็เขาว่าไม่พูดก็เราก็ไม่รู้
เชื่อทุกคนเลย มันเหมือนนี่เพี้ยนเพราะมันพูดเนี่ยมันเหมือนทุกอย่างหน้าตามันก็เหมือนด้วยและคิ้วเนี่ยอันเดียวกันเลยคนกลับมาเกิดเนี่ยเขามีบุญ
เขาก็พูดอะไรถูกอ่ะของเขาอะไรเขาก็จำได้พ่อแม่เขาอะไรเขาจำได้หมดอ่ะเขาลูกคนเดียวเขาก็พูดเขาเรื่อยไป คนนั้นคนนี้เขาก็พูดคนนั้นก็ฆ่ากูอะไรอย่างเงี้ยเขาคือตายอุบัติเหตุอ่ะ จะเกิดไวมาก แต่ทำไมต้องมาเกิดเฉพาะหมู่บ้านอย่างนี้
คนเราสามารถกลับชาติมาเกิดและจำอดีตชาติในชาติที่แล้วได้หรือไม่ หรือเรื่องนี้เป็นเพียงความเชื่อที่หาหลักฐานมาพิสูจน์ไม่ได้ นั่นยังคงเป็นคำถามที่รอคอยให้ผู้ไล่ล่าหาความจริงในเรื่องนี้ ต้องค้นหากันต่อไป
น้องหมูหวานนะครับน้องยานินสิริมงคลที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้วันนี้ก็นั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วครับอายุแค่4 ขวบเท่านั้นแต่พูดถึงเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับยายเพียรที่เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 2535 นะครับมากับคุณแม่และคุณพ่อครับคุณแม่มยุรีคุณพ่อสมพงษ์สิริมงคลสวัสดีทั้ง3ท่านก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ และอีกท่านหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี่เป็นผู้ที่ ศึกษาเรื่องนี้ครับและเขียนหนังสือตะคร้อหมู่บ้านโลกตะลึงคนจำอดีตชาติ 16 กรณีศึกษานะครับตายแล้วเกิด วันนี้เลยเชิญมานั่งคุยกันด้วย แล้วก็นำหนังสือมามอบให้กับผู้ชมที่ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่าน4221899นะครับคุณธวัชชัยขำชะยันจะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คงเริ่มจากน้องหมูหวานก่อนละกันคำพูดอันไหนฮะที่ทำให้พ่อแม่รู้หรือว่าคิดว่าเขาเป็นยายเพียรอย่างที่เมื่อสักครู่เราได้ชมกันเขาพูดอะไรมาก่อนนะ
ทีแรกเขาไม่ได้พูดครับคือญาติทางนู้นมาบอกก่อนนะครับ
อ้าว
คือ
อยู่ดีญาติฝ่ายนู้นมาบอกเราเหรอฮะ
ครับ ว่าเป็นยายเพียรมาเกิด
ทำไมครับทำไมเขามาบอก
คือทางเขาจะพูดแต่ทางนู้นมากกว่าครับ
อ๋อหมายถึงน้องหมูหวานไปพูดกับญาติทางฝ่ายนู้น
ครับ
อ๋อก็คือบ้านอยู่ใกล้ๆกัน
เหรอ
ก็ไม่ใกล้กันเท่าไหร่นะครับ
แต่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ฮะ
ครับอยู่หมู่บ้าน
ปะคะ
ครับ
เดียวกัน
อ๋อก็เลยไปมาหาสู่
เขาไปพูดอะไรฮะ หมูหวานไปพูดอะไรกับฝ่ายนู้น
ก็ เมื่อทีแรกอะครับคือ ทางนู้นเขาดื้อเด็กดื้อครับเขาก็จะดุ
อืม
ครับ
ดุก็หมูหวานก็จะโกรธเขาครับ
อ๋อ
โกรธเขาก็ แล้วก็เขาก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ตบหน้าอกตัวเองว่า นี่เพียรมาเกิดนะ
พูดคำนี้เลย
ครับ
มาดุฉันทำไมอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ฉันยายเพียรมาเกิดอู้
ใช่
แล้วไงต่อฮะ
คือทางนั้นเขาก็ สงสัยว่าเป็นยายเพียรจริงหรือเปล่าอะครับ
ครับ
ค่ะ
เขาก็ถามว่า ถ้าเป็นยายเพียรจริงนี่ตายที่ไหน
อ่า
แล้วก็หมูหวานนี้เขาก็ชี้ที่ว่ายายเพียรตายถูก
อืม
ครับ
แล้วว่าเป็นลมตายครับ
อ๋อบอกจุดถูกเป็นอะไรสาเหตุบอกถูกหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะญาติยายเพียรทั้งหมด
อืม
ตอนนี้ก็เลยเชื่อหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้ พอตอนนั้นหมูหวานอายุเท่าไหร่คะทำไมพูดเป็นเรื่องเป็นราวขนาด
ตอนนั้น2 ขวบครับ
2 ขวบเอง
ครับ
ใช่ครับ
นี่คือภาพของยายเพียรนะฮะภาพของยายเพียรที่
อ๋อ ค่ะ
บอกว่าหมูหวาน เคยเป็นคนนี้แล้วก็ระลึก ชาติได้นะฮะ
ค่ะ
คนนี้ พอพูดแบบนี้ตอนนั้นเรายังมีข้อสงสัยอะไรไหมฮะยังอยากจะพิสูจน์ยังอะไรต่อไปไหมครับหรือว่าพอฝ่ายนู้นมาบอกอย่างนี้เราเชื่อเลย
อืม
ก็ยังไม่เชื่อนะครับแต่
ครับ
มาก็บางทีตอนคืนนี่หมูหวานนี่จะชอบกราบพระมากเลยครับจะสวดมนต์ตอนคืน
ค่ะ
เหรอฮะ
และทุกวันพระนี่จะบุกแม่เขาไปใส่บาตร
นี่คือเราสอนลูกแบบนี้ไหมฮะพาเขาไป
ไม่ใช่ครับคือเขาจะรู้ของเขาเองครับ
อ๋อเหรอครับ
แล้วยายเพียรมีนิสัยแบบนั้นไหมคะตอนที่มีชีวิตอยู่
อืม
ก็ตอนนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ของหมูหวานเนี่ยคิดยังไงคะญาติอีกฝ่ายหนึ่งเขามาบอกว่าเนี่ยแม่เขายายเขากลับชาติมาเกิดเราเชื่อไหมคะ
ก็ยังไม่เชื่อครับจนเขามานอนด้วยแล้วเขาบางทีเขาจะพูดเอง
อ๋อเขาพูดของเขาเอง
อืม
ครับ
เขาพูดว่าอะไรบ้าง
ว่าอยู่ข้างบนนะ ไม่มีกับข้าวกินกินข้าวกับเกลือ
ครับ
แล้วเทืองไม่มีเสื้อผ้าใส่
เทือง
ครับเทืองนี่คือสามีของยายเพียรครับ
ฮะ ครับ
อืมแต่ก่อนหน้านั้นมีใครมาเล่าเรื่องยายเพียรให้หมูหวานฟังบ้างไหมคะหรือว่าเขาพูดของเขามาเองเลย
ไม่มีครับเพราะเด็ก 2
อืม
อืม
ขวบนี่จะไม่รู้อะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณแม่ดูแลน้องหมูหวานมาตลอดคุณแม่เชื่อเรื่องนี้ไหมคะ
เขาเชื่อค่ะเขามาเล่าให้ฟังก็เชื่อ
เหรอ
ทางโน้นมาเล่าให้ฟัง
เชื่อทั้งบ้านเลย
แล้ว น้องหมูหวานพูดอะไรกับคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมเกี่ยวกับยายเพียรเนี่ยฮะ
เขาไม่เล่ากับหนูเขาจะไปเล่าทางโน้นมากกว่า
ไม่เล่าเลยสมมติผมถามตอนนี้หมูหวานครับ
หนูนี่เขาถามแล้วเขา
หมูหวาน
นี่
งอแงค่ะง่วงตื่นเช้าใช่ไหมคะเมื่อเช้า
ยายเพียร
ตื่นเช้าปลุกตี 4
หมูหวานครับ
นี่ลุงเขา
ไม่เอาละไม่เอาละ
หมูหวานเทืองเป็นใครครับ
ถึงเป็นใครเลย
หมูหวานรู้จักลุงเทืองไหมคะ
เทืองเป็นใครครับ ไม่พูดเลยนะฮะ ฝ่ายนู้นเขาเรียกน้องหมูหวานว่ายังไงบ้างฮะ
ก็ ผมก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ครับคือ
ครับ
น้องหมูหวานนี่จะไปอยู่กับเขาประจำเลยครับคือเขาจะเอาไปเลี้ยงที่นู่น
ครับ อ๋อ
เสื้อผ้าซื้อให้นมซื้อให้
อ๋อ
จักรยานซื้อให้
ครับ
ทางผมนี่ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรให้นะครับ
อืม
สบายเลยคุณ
ครับ
ครับ
พ่อคุณพ่อถ้าเกิดว่าเขาเชื่อจริงๆนะว่าเนี่ยเป็นยายเป็นแม่เขามาเกิดเขาก็ต้องอยากเอาไปอยู่ด้วยเขาก็ต้องรักมากสิคะเขามาขอไปเลี้ยงไหมคะ
ครับ ก็ขอครับคือตอน
อ๋อขอไปเลี้ยงเลย
อืม
นี้ไปทุกวันครับไปอยู่ที่นู่นทุกวัน
เหรอฮะ
เช้ามาก็มาเอาไปแล้วเอาไปเลี้ยง
ครับ
แล้วหมูหวานเขาก็อยากไปอยู่ด้วย
ก็อยากไปครับ
แล้วนี่หมูหวาน
แอบอยู่ใต้เก้าอี้แล้วค่ะ
แอบเลยนะฮะ มุดเลยนะภาษาเด็กครับนี่คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วคุณพ่อคุณแม่เคยเจอยายเพียรไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอ
เคยเจอตอนเด็กประจำเรียนไม่ค่อยได้
ไม่เคยเจอ
ครับถามคุณธวัชชัยบ้างเรื่องแบบนี้คุณธวัชชัยบอกว่าสำหรับบ้านตะคร้อนี่ธรรมดาเจอเยอะมาก
เป็นธรรมดามากเป็นธรรมดามากฮะ
ทำไมฮะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยปู่ย่าตายายเราจะมีวิธีสังเกต
ครับ
นะสังเกตเด็กที่เกิดมาหนึ่งมีรอยแผลเป็นไหมมีรอยตำหนิแผลเป็นหรือเปล่านะฮะมีรอยปานไหม
ครับ ครับ อืม
นะมีรอยป้ายศพหรือเปล่าคือเรามีประเพณีการป้ายศพกัน
ครับ
สมมติมีคนตายปั๊บเนี่ยนะฮะเราก็จะป้ายไว้คือหมายไว้เรียกว่าหมายไว้ใช้มินหม้อบ้างนะฮะมินหม้อคือก้นหม้อดำๆเนี่ยนะฮะหรือว่าเป็นปูนแดง
ครับ ครับ อยู่ที่ว่าจะป้ายไว้ส่วนไหนของร่างกายเงี้ยนะฮะ
ส่วนไหนของร่างกายแล้วแต่นะฮะเขาจะป้ายลักษณะไหนนะฮะ
ครับ ครับ
จะเป็นจุดกลมๆจะป้ายแบบเป็นนิ้วป้ายไปอย่างนี้นะแล้วแต่คนจะป้ายนะฮะ
อืม ครับ อืม
คราวนี้ เรารู้ว่าได้ยังไงว่า สิ่งพวกนี้มันติดมาด้วยได้
ครับ
อย่างปกติถ้าคนมีปานธรรมดา เราก็ไม่ทราบหรอกฮะว่าเด็กเนี่ยคือเป็นใครมาเกิด
ครับ
นะฮะแต่ที่เราทราบว่าการป้ายศพเนี่ยสามารถติดมาได้เนื่องจากเราเจอเด็กที่จำอดีตชาติได้เนี่ย
อืม อืม
มีปานด้วยอย่างเช่น
ครับ
มีการป้ายศพมาด้วยแล้วจำอดีตชาติได้ด้วย
หมายถึงว่าคนนี้ถูกป้ายศพไว้ที่ส่วนสมมติว่าแข
สมมุติที่แขนสมมุติ
นซ้าย
ฮะ
เด็กคนที่มาเกิดแล้วบอกว่าตัวเองเป็นคนนี้ก็มีปาน
ใช่ครับแล้ว
ดำหรือแดงบริเวณเดียวกันนั้นด้วย
ฮะ ใช่ฮะถ้าปูนแดงส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดง
ครับ
นะมีอยู่ลายหนึ่งใช้ลิปสติก
อืม ครับ
นะใช้ลิปสติกก็เป็นสีแดงเหมือนกัน
คุณธวัชชัยแต่ไอ้ปานแดงหรือดำเนี่ยถ้าถามทางวิทยาศาสตร์มันก็คือเม็ดสีหรือพิกเมนต์ที่มันปรากฏอยู่ที่ผิวร่างกายมันไม่ใช่เรื่อง
ครับ ฮะ ถูกต้องฮะ
แปลกประหลาดมหัศจรรย์เลยนะครับ
ถูกต้องฮะถูกต้องก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยถ้าสมมติมันเป็น
ครับ
hyperpigment ปกติก็คือหมายถึงว่าความผิดปกติของเม็ดสีผิว
อืม ครับ ครับ
นะฮะแต่คราวนี้มันมีความสัมพันธ์กัน นะฮะที่เราทราบเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีความสัมพันธ์กับอดีตชาติหนึ่งมีการป้ายศพณตำแหน่ง
ครับ อืม ครับ อา
ตรงกัน
ครับ
นะฮะสองก็คือมีการจำอดีตชาติได้
อา
ถ้าเด็กจำอดีตชาติไม่ได้เราก็ไม่ทราบ
ครับ
ว่าสิ่งเหล่านี้มันติดมาด้วยได้
อืม
ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นรอยที่ถูกยิงถูกแทง
ครับ รอยกระสุน
ฮะรอยกระสุนก็ติดมาด้วยได้
อ๋อ ครับ
อืม
นะฮะ
อืม
ครับผม
แล้วในกรณีของคุณยายเพียรกับน้องหมูหวานเนี่ยค่ะ
ครับ
คำบอกเล่าของเด็กหรือว่าคำบอกเล่าของญาติๆอันนี้เพียงพอไหมคะที่จะสรุปว่าระลึกชาติได้
จริงๆแล้วเนี่ยคนที่พิสูจน์ได้ดีที่สุดคือครอบครัวในอดีตชาติ
ค่ะ
ครับ
เขาจะมีคำถามอะไรที่เฉพ
ครับ
เขาก็อยากรู้เหมือนกันนะเขาก็อยากพิสูจน์ของเขา
าะบุคคลฮะ เขาเนี่ยอยากรู้มากกว่าเราอีกนะฮะ
อืม
อืม
ครับ
หนึ่งเขาอยากรู้มากกว่าเราสองเขากลัวโดนหลอกมากกว่าเรา
อืม อืม
เขากลัวจะโดนหลอกมากกว่าเราเพราะว่าการที่จะพิสูจน์ว่าเด็กคนนี้สมมุติเป็นพ่อเนี่ยใคร
ครับ
มีคนถ้าคนหนึ่งมาอ้างว่าเป็นพ่อเรามาเกิดเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องพิสูจน์เต็มที่
อืม
นึกออกไหมฮะเด็กอาจจะมาอ้างก็ได้มาพูดเล่นหรือว่าเพ้อเจ้อไปเองหรืออะไรต่าง
ครับ ครับ
อืม
ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการพิสูจน์ของครอบครัวในอดีตชาตินี่สำคัญมาก
ครับ อืม
มันไม่ใช่เรื่องจะมาล้อเล่นกัน
ใช่ครับ
ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
ได้นะคะ
เพราะบางทีเราถามคำถามที่อาจจะมีเฉพาะเราหรือว่า
ฮะไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ถูกต้องครับ
อีกบุคคลหนึ่งรู้แค่นั้นเอง
ก็มีเรากับแม่รู้สมมติเป็นแม่เราเนี่ยนะฮะเราถามไปปั๊บแล้วเด็กคนนี้ตอบได้เนี่ย
ที่ รู้แค่นั้น โอ้ตอบได้ตอบถูก
มันก็ไม่ต้องคือจำได้แม่นเหมือนเหตุการณ์อะไรบางอย่างสักอย่างที่เราจำได้แม่น
อืม อืม เกี่ยวกับวิบากกรรมไหมฮะการทำกรรมหนึ่งแล้วก็มารับผลอะไรต่างๆโดยมีปัจจัยมีเหตุนำมาให้เกิดหรืออะไร
ก็มีบางกรณี
ฮะ
ที่หาเหตุผลอื่นมาอธิบายไม่ได้นอกจากเรื่องของกรรม
ครับ อืม
อืม
ฮะ
แต่ถ้าถามว่าทำไมไปเกิดที่ตะคร้อมีเยอะเหลือเกิน
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างตะคร้อเองเนี่ยนะฮะมีประชากรทั้งหมดเนี่ยในหมู่บ้าน 13,000 คน
ครับ
นะฮะมี บ้านเนี่ยอยู่ 3,000 ครัวเรือนแต่ยังไม่มีโฉนดนะฮะยังไม่มีโฉนด
อืมครับ
<laughs> ขอด้วยนะถ้าเกิดว่า
ฮะ
ค่ะ
ถ้าหน่วยงานดูอยู่
อ่า
ราชการหน่วยงานดูอยู่
นะ <laughs> ดูแลให้หน่อย
คืออยู่กันมาเป็นเกือบ200 ปีแล้วฮะเกือบ200
ครับ
ปีแล้วหมู่บ้านนั้น
ครับ
นะคราวนี้อย่างนี้ลักษณะของการจำอดีตชาติได้เนี่ย ผมคิดว่าอย่างนี้ ในส่วนของที่อื่นเนี่ยถามว่ามีไหม ถ้าคุณมีวิธีสังเกตหนังสือเล่มนี้นะจะบอกวิธีสังเกตนะฮะ
ครับ
อืม
ก็คือจะมี2เล่มนะฮะมีเล่ม1กับเล่ม2เล่ม2 นี่ก็จะสรุปแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังแล้วก็บอกถึงลักษณะนะของ
อืม ดูอะไรบ้างฮะ
เด็กผู้จำอดีตชาติได้ว่าเป็นไงบ้าง
ครับ
เราต้องมีวิธีสังเกตก่อน
ครับ
ค่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้วันนี้ที่ฉันกลับไปปิดวิทยุปิดทีวีนั่งระลึกชาติตัวเองได้ไหมคะ
นะฮะ ก็อย่างนี้ครับมันมีอย่างนี้ครับมันมี2วิธีก็คือ1การจำอดีตชาติได้ด้วยความทรงจำปกติเราเรียกว่าจำอดีตชาติได้
อืม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการใดๆเพื่อให้ได้มาซึ่งความทรงจำนั้นเราเรียกว่าระลึกชาติอย่างเช่นการสะกดจิต
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีการสะกดจิตย้อนอดีตชาติได้หรือว่าการบำบัด
อืม
ด้วยการสะกดจิต Past Life Regression นะ Therapy นะฮะ
ครับ อืม ครับก็เอาไปใช้บำบัดได้
ก็ไปใช้บำบัดได้นะฮะ
นะฮะ
อืม
ครับคุณพ่อคุณแม่นี่ลูกคนเดียวไหมฮะน้องหมูหวาน
สองคนครับ
ลูกสองคนอีกคนเป็นคน
คนโต
โตกว่าเขาจำอะไรได้ไหมฮะพี่หมูหวาน
โต ไม่ได้ครับ
ไม่มีอะไรแบบ
ไม่มีครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้คุณแม่ลำบากใจอะไรบ้างไหมครับหรือว่ามองอะไรที่มันเป็นข้อดีของครอบครัวเราบ้าง
ก็ดีใจครับคือ เมื่อก่อนนี้ทางนู้นก็ไม่ใช่ญาติแต่ตอนนี้ก็เป็นญาติกันแล้วครับคือไปมาใช่ครับ
อ๋อก็สนิทสนมกัน ครับ
มีญาติเพิ่มอีกหนึ่ง
มีใช่
เป็นมุมที่ดีส่วนหนึ่งนะ
ครอบครัว
ใช่ครับ
ของการจำอดีตชาติได้นะฮะครับ
อืม
ครับผมนี่แหละครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับเราก็ไม่ได้ตัดสินว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรแต่นี่คือข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วก็คำบอกเล่าของครอบครัวแล้วก็ของคุณธวัชชัยด้วยที่ศึกษาแล้วก็ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ทั้งหมดนั้น
ค่ะ
ด้านที่ดีก็มีอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะ สิ่งดีๆทำดีก็น่าจะได้รับผลดีนะครับก็เป็นเหตุปัจจัยที่จะได้รับสิ่งนั้น
ไม่ว่า
ก็
ชาตินี้ชาติไหนนะคะ
ใช่ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครอบครัวสิริมงคลคุณสมพงษ์คุณมายุรีน้องหมูวาน้องยานินและคุณธวัชชัยคำชะยันจะนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะหายไปแล้วลูก <laughs> ลุกขึ้นมา เดี๋ยวช่วงหน้ามีอะไรคะคุณอาร์ต
ครับยังซนเหมือนเด็กเลยนะฮะแต่ชอบกินผักครับช่วงหน้าครับพลังใจพลังชีวิตส่งคำถามเข้ามาได้
ค่ะ
4221899 เดี๋ยวโค้ชศิริลักษณ์จะตอบสดๆตรงนี้เลยครับ
ร่วมใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน